สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังผมทศพล ดำเนินผลและบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระอริยสงฆ์ผู้เคร่งครัดในการวิปัสสนากรรมฐาน เปี่ยมด้วยคุณธรรมและจริยธรรมเป็นพระเถราจารย์นักพัฒนาและนักเผยแผ่ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีพุทธคุณเข้มขลังวัตถุมงคลของท่านทุกรุ่น เป็นที่ยอมรับของบรรดาเซียนพระและนักสะสมวัตถุมงคล เป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีความน่าเลื่อมใส อีกรูปหนึ่งในปัจจุบันเป็นศิษย์ของหลวงปู่มี ญาณมุนี และหลวงปู่บุตรดาถาวโร วัดกลางชูศรีเจริญสุขจังหวัดสิงห์บุรี ที่จะแนะนำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ตลอดจนศิษยานุศิษย์สาธุชนทั่วไปสาธุชนคนยุคใหม่ และนำคุณงามความดีขององค์ท่านออกเผยแผ่ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลตามไปกราบไหว้และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจ สักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อเป็นสิริมงคล พระอริยสงฆ์พระเถราจารย์พระเดชพระคุณรูปที่จะแนะนำให้ได้ประจักษ์กันในวันนี้ท่านคือ หลวงพ่อสุพรรณ ปัญญาวุโธ หรือพระครูสุวรรณปัญญาวุฒิดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประชาสนธิหรือวัดน้ำตกห้วยยาง อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สิริอายุปัจจุบัน เก้าสิบสาม ปีในวันที่ หนึ่ง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้ หลวงพ่อสุพรรณ ปัญญาวุโธ เป็นพระเถระที่ ชาวบ้านน้ำตกห้วยยางให้ความนับถือเป็นอย่างยิ่ง เป็นพระสงฆ์ที่เคร่งครัดและเปี่ยมด้วยคุณธรรม ของชาวบ้านในชุมชนห้วยยาง มีจิตใจเปี่ยมด้วยเมตตา เป็นศิษย์ของพระครูญาณโสภิตหรือหลวงปู่มีญาณมุนี วัดป่าสูงเนิน และหลวงปู่บุตรดาถาวโรวัดกลางชูศรีเจริญสุขสองพระเกจิชื่อดัง หลวงพ่อสุพรรณท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อ วันที่หนึ่งธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลังอุปสมบทแล้วก็อยู่จำพรรษาที่วัดประตูชัยมุ่งศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมตรีโทตามลำดับ และยังคอยอุปถากพระอุปัชฌาย์อยู่ระยะหนึ่งต่อมาได้เดินทางไปศึกษากรรมฐานและออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆอาทิวัดบูรพารามจังหวัดนครราชสีมา วัดหงส์ประดิษฐารามจังหวัดนครราชสีมาพศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ได้เดินทางไปเรียนวิปัสสนากรรมฐาน กับหลวงปู่มีญาณมุนีวัดป่าสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ท่านสอนอานาปานสติในปีพศสองพันห้าร้อยหกอยู่จำพรรษาที่วัดทุ่งเพรจังหวัดจันทบุรี ต่อจากนั้นได้เดินทางไป ยังวัดบุญทวีหรือถ้ำแกลบจังหวัดเพชรบุรีได้พบกับหลวงปู่บุตรดาถาวโร และได้ฝากตัวเรียนกรรมฐานเพิ่มเติมอีกเมื่อหลวงปู่บุตรดาได้ถ่ายทอดวิชาจนจบ แนะนำให้หลวงพ่อสุพรรณเดินทางไปทางใต้ในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดเกศชยารามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อมาจึงได้มาพักอยู่ที่ สำนักสงฆ์น้ำตกห้วยยาง กับพระอาจารย์จำลอง และพระอาจารย์เจีย และจำพรรษา ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเก้าจวบจนถึงปัจจุบัน ต่อมาสำนักสงฆ์น้ำตกห้วยยาง ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นวัดประชาสนธิ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลวงพ่อสุพรรณปฏิบัติศาสนกิจ ในด้านต่างๆเพื่อประโยชน์ของพระพุทธศาสนา และสังคมเสมอมา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัด ทำให้เป็นที่เคารพนับถือ ของบรรพชิตและคฤหัสถ์ทั่วไป ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในด้านวัตถุมงคล ท่านจัดสร้างวัตถุมงคล ส่วนมากจะใช้สมทบทุนซ่อมแซมเสนาสนะของวัดประชาสนธิ ที่ชำรุดทรุดโทรมวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุพรรณทุกรุ่น เป็นที่ยอมรับของบรรดาเซียนพระและนักสะสมวัตถุมงคลอาทิพระกิ่งเจริญพร เหรียญรุ่นอายุครบแปดสิบสี่ปีเป็นต้น ไปครับ ไปติดตามประวัติปฏิปทาโดยละเอียด ของหลวงพ่อสุพรรณ ปัญญาวุโธพระอริยสงฆ์ผู้เคร่งครัดในวิปัสสนากรรมฐาน กันครับ ไปครับ หลวงพ่อสุพรรณ ปัญญาวุโธวัดประชาสนธิหรือวัดน้ำตกห้วยยาง เป็นพระสงฆ์ที่เคร่งครัดและเปี่ยมด้วยคุณธรรม เป็นที่พึ่งของชาวบ้านในชุมชนห้วยยาง มีจิตที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เป็นศิษย์พระครูยันณโสภิตหรือหลวงปู่มี วัดป่าสูงเนินและหลวงปู่บุตรดาถาวโรวัดกลางชูศรีเจริญสุขจังหวัดสิงห์บุรีสองพระเกจิชื่อดัง หลวงพ่อสุพรรณ ปัญญาวุโธ เป็นพระนักพัฒนาเป็นพระนักเผยแผ่และเป็นพระผู้เคร่งครัดในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เปี่ยมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดอบรมปฏิบัติธรรม ให้แก่เด็กและเยาวชนอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ด้านการแพทย์แผนโบราณและยาสมุนไพร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านปฏิบัติศาสนกิจในด้านต่างๆเพื่อประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคมเสมอมา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดทำให้เป็นที่เคารพนับถือของบรรพชิตและคฤหัสถ์ทั่วไป ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อสุพรรณมีนามเดิมว่าสุพรรณยอดนอกเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เกิดที่บ้านหนองพลวง ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนอ้ายในตระกูลชาวไร่ชาวนา อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เมื่ออายุเจ็ดขวบ ครอบครัวได้นำไปเข้าโรงเรียนหนองบัวลอยอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเรียนจบประถมศึกษาจึงช่วยครอบครัวประกอบหาเลี้ยงชีพ อายุ ยี่สิบ ปีเข้ารับการเกณฑ์ทหารเป็นทหารที่กองประจำการกรมทหารราบที่สามจังหวัดนครราชสีมาด้วยความรักสันโดษและรำลึกถึงตลอดเวลาว่าไม่อยากครองเรือนจวบจนอายุ ยี่สิบสาม ปีจึงเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พัทธสีมาวัดประตูชัย ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา มีพระอาจารย์พันธ์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระชั้นฐานวโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระสวนธรรมทโรเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ปัญญาวุโธ แปลว่าผู้มีปัญญาเป็นอาวุธ อยู่จำพรรษาที่วัดประตูชัย มุ่งศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้ นักธรรมชั้นตรีโทตามลำดับ ในบางครั้งยามว่างจากงานศาสนกิจก็คอยอุปถากพระอุปัชฌาย์ อยู่ระยะเวลาหนึ่ง มุ่งหน้าเดินทางไปศึกษากรรมฐานออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ อาทิ วัดบุรพาราม ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วัดหงส์ประดิษฐาราม จังหวัดขอนแก่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง เดินทางไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงปู่มี ญาณมุนี วัดป่าสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งท่านสอนอานาปานสติ ใช้คำบริกรรมพุทโธ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก อยู่จำพรรษาที่วัดทุ่งเพล ตำบลชมัน อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี จากนั้นเดินทางมายังวัดบุญทวีถ้ำแกลบ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ณ ที่นี้ได้พบกับหลวงปู่บุตรดาถาวโร และได้ฝากตัวเรียนกรรมฐานเพิ่มเติมอีก ครั้นหลวงปู่บุตรดาถ่ายทอดสรรพวิชาจนจบ จึงบอกให้หลวงปู่สุพรรณเดินทางไปทางใต้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดเกตชยาราม อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อมาจึงมาพักที่สำนักสงฆ์น้ำตกห้วยยาง กับพระอาจารย์จำลองและพระอาจารย์เจีย ที่มาจากราชบุรี และจำพรรษาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า จวบจนถึงปัจจุบัน ในเวลาต่อมาสำนักสงฆ์น้ำตกห้วยยางได้รับการยกฐานะขึ้น เป็นวัดประชาสนธิ หรือวัดน้ำตกห้วยยาง วันที่ แปด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประชาสนธิ ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และตั้งให้เป็นพระกรรมวาจาจารย์ด้วย หลังจากที่ท่านได้เป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจพัฒนาวัดแห่งนี้ในทุกด้าน ทำให้วัดประชาสนธิเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ลำดับสมณศักดิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตร เจ้าอาวาสวัดลาดชั้นโท ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมา หลวงพ่อสุพรรณท่านได้สอนวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่ท่านได้เรียนมาจากพระอาจารย์มีญาณมุนี วัดป่าสูงเนิน ให้แก่พระและญาติโยมที่มีความสนใจ ซึ่งได้มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดประชาสนธิ มาจนถึงทุกวันนี้ ในด้านวัตถุมงคลที่ท่านจัดสร้างขึ้น วัตถุมงคลส่วนมากจะใช้สมทบทุน ซ่อมแซมเสนาสนะของวัดประชาสนธิที่ชำรุดทรุดโทรม วัตถุมงคลของหลวงพ่อสุพรรณทุกรุ่นเป็นที่ยอมรับของบรรดาเซียนพระ และนักสะสมวัตถุมงคลอาทิพระกิ่งเจริญพร เหรียญรุ่นอายุครบ แปดสิบสี่ ปีเป็นต้น เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจโทสกลเขตจันทรา ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบ เชิญรถไฟฟ้าพระราชทานไปถวายแด่พระครูสุวรรณปัญญาวุฒิ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี พรรษา หกสิบเก้า เจ้าอาวาสวัดประชาสนธิ ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจ เผยแผ่หลักธรรมคำสอน และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา หลวงพ่อสุพรรณ วิทยาฐานะนักธรรมโท ถึงแม้ว่าจะมีอายุมาก ท่านก็ยังปฏิบัติกิจของสงฆ์ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อย ถือได้ว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและมีความน่าเลื่อมใสองค์หนึ่งในปัจจุบัน ปัจจุบันสิริอายุ เก้าสิบสาม ปี พรรษา เจ็ดสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประชาสนธิหรือวัดน้ำตกห้วยยาง ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์